สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีการศึกษา 2558 คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมพิธีฌาปนกิจศพ นายเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญา อดีตพนักงานเทศบาลนครแม่สอด วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดจัดพิธีไหว้ครูและบวงสรวงพระวิษณุกรรม เทพการช่างแห่งสวรรค์ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดโครงการอบรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีการศึกษา 2558 ค่ะ คณะครูฝ่ายกิจกรรมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดการอบรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายพุทธบุตร ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-2 ที่วัดโพธิคุณ ตำบลแม่ป่า อำเภอแม่สอด โดยมีนายกุลเครือวีระประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเดินทางเป็นประธานเปิดการอบรม และนายนพพรใจเที่ยง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมเป็นเกียรติในการอบรมครั้งนี้ มีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 2 จำนวน 145 คน คณะครูพี่เลี้ยงจำนวน 43 คน เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งการจัดอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำเอาคุณธรรมจริยธรรม ไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นผู้มีความงามทั้งกายวาจาและใจ เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีเหตุผล ในแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ได้วางแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพคนและสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยการพัฒนาจิตใจ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้คนเป็นคนดีมีคุณธรรม สามารถนำความรู้ไปเป็นภูมิคุ้มกันตนเองได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสได้ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงได้มีการนำนักเรียนจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรม ค่ายพุทธบุตร จำนวน 3 วัน คือตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 21 มิถุนายน 2558 คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ร่วมพิธีฌาปนกิจศพนายเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญา พนักงานเทศบาลที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุค่ะ ที่สุสานหลวงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายกันกันนิน นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพ นายเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญา พนักงานเทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติงานกองสวัสดิการสังคม ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2558 รวมอายุ 35 ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมานายเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญา ได้ปฏิบัติตนเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นบุคคลที่เพื่อนร่วมงานให้ความรัก ด้วยความเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมีน้ำใจ และมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยดีเสมอมา ซึ่งในพิธีฌาปนกิจศพครั้งนี้ ได้มีทั้งหัวหน้าสายงานพี่น้องประชาชน เข้าร่วมไว้อาลัยจากการจากไปของนายเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญาอย่างเนืองแน่น
การฌาปนกิจศพของคุณเสน่ห์ชัยทิพย์ปัญญานะครับ ตั้งศพของคุณเสน่ห์ชัย ก็รามประธานประเทศของเรา ถ้าทางเจ้าภาพการต้อนรับการตกลงข้อประการใด ก็จะขอกราบประทาน
วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดจัดพิธีไหว้ครู และพิธีบวงสรวงพระวิษณุกรรมเทพแห่งการช่างค่ะ ณ ลานกิจกรรมหน้าเสาธง วิทยาลัยการอาชีพแม่สอด นายจงกลพิพิธภักดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด พร้อมด้วยคณะครู เจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษา จัดพิธีไหว้ครูและบูชาองค์พระวิษณุ ซึ่งเป็นเทวดานายช่างใหญ่ของพระอินทร์ ตามตำนานกล่าวว่าเป็นผู้สร้างเครื่องมือสิ่งของต่างๆ ให้เกิดขึ้น และเป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์สืบมา ในช่วงเช้าเป็นพิธีทางสงฆ์มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมกันรับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เสร็จจากพิธีทางสงฆ์เข้าสู่พิธีไหว้ศาลตายาย พิธีไหว้ครูช่าง องค์พระวิษณุกรรม ซึ่งสถาบันใดเปิดสอนวิชาชีพช่างก่อสร้าง มักอยู่ในท่ายืนมือถือลูกดิ่ง และถือไม้เมตร หรือไม้วาอัน ซึ่งเป็นเครื่องมือของช่างก่อสร้าง มาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเป็นเครื่องมือสำหรับการวัดระยะ วัดความเที่ยงตรง และยังแฝงไปด้วยปรัชญาในการดำเนินชีวิต คือความแม่นยำเที่ยงตรงไม่เอ็นเอียงในทางปฏิบัติ ซึ่งเป็นที่มาของวิชาชีพช่างที่ดี คือความมีคุณธรรมประจำใจ หากสถาบันใดเปิดสอนวิชาชีพสาขาอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ช่างก่อสร้าง องค์พระวิษณุกรรมมักจะใช้ท่านั่ง เข้าใจว่าผู้สร้างคงจะชี้ให้เห็นเด่นชัดถึงสถาบันผู้ผลิตช่างก่อสร้าง อันเป็นช่างเก่าแก่มีมาแต่ก่อนแล้ว ซึ่งการประกอบพิธีในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอุดรตันติสุนทร ประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เดินทางมาเป็นประธานในพิธี และมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนจำนวนกว่า 30 ทุน ทุนละ 1,000 บาท ทางนี้คณะนักเรียนนักศึกษายังได้มอบพานธูปเทียนดอกไม้ เพื่อแสดงมุทิตาจิต ให้แก่นายอุดรตันติสุนทร พร้อมคณะครูอาจารย์อีกด้วย นายอุดรตันติสุนทร ประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนแม่ปะวิทยาคมค่ะ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2558 ที่โรงเรียนแม่ปะวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายมานิต เมธานุภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ปะวิทยาคม พร้อมด้วยคณะครู ร่วมกันให้การต้อนรับนายอุดรตันติสุนทร ประธานมูลนิธิส่งเสริมปกครองท้องถิ่น เดินทางมาเป็นประธานการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 20 ทุน จำนวนทุนละ 1,000 บาท และทุนการศึกษาจากท่านพระครูวัดเวรุวันจันทรัศมี อีกจำนวน 5 ทุน ทุนละ 1,000 บาท ซึ่งในโอกาสนี้ทางโรงเรียนจึงได้จัดพิธีไหว้ครูพร้อมในเวลาเดียวกัน กิจกรรมครั้งนี้มีการแสดงจากคณะเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และได้มีคณะศิษย์เก่า คณะโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะวัดใหม่คำมา และผู้ปกครองนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 50 คน บรรยากาศที่ตลาดย่านชุมชนอิสลามคึกคักไปด้วยบรรดาผู้คนที่ออกมาจับจ่ายซื้อหาอาหาร เพื่อนำไปแก้บวชศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ บรรยากาศในเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเดินทางไปซื้อหาอาหารจำนวนมาก เพื่อเก็บไว้ในช่วงเวลาละศีลอดตอนเย็นที่ตลาดนัดอาหารฮาลาลคึกคักไปด้วยคนซื้อกับคนขาย มีอาหารหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ทั้งไทยและพม่า ขณะที่ผู้ซื้ออาหารมีทั้งชาวไทยมุสลิมและชาวไทยพุทธรวมทั้งชาวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่สำหรับตลาดดังกล่าวจัดขึ้นที่ชุมชนอิสลามเยื้องกับโรงเรียนอิสลามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสำหรับอาหารที่ได้รับความนิยมคือขนมหวานขนมทอดและอื่นๆอีกมากมายด้วยพระราชบัญญัติการบริหารองค์การศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 กำหนดให้จุฬาราชมนตรีมีอำนาจในการออกประกาศแจ้งผลการดูดวงจันทร์จึงอาศัยอำนาจดังกล่าวประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 เดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1436 ในคืนวันพุธที่ 17 มิถุนายน 2558 หลังเวลาดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ามีผู้พบเห็นดวงจันทร์ในวันดังกล่าวนายอาศิษพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีจึงได้ประกาศให้วันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนเป็นวันแรกของเดือนรอมฎอนของการถือศีลอดรอมฎอนเป็นเดือนที่จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่นๆและเป็นเดือนแห่งการฝึกฝนตนอดอาหารและน้ำในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดินรวมทั้งอดทนต่อสิ่งรอบตัวการหยุดทำความชั่วและออกห่างจากสิ่งหรือคนที่จะชักนำเราสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าไม่ว่าจะโดยประสาทสัมผัสใดทั้งมือเท้าตาหูและปากถือได้ว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจรวมทั้งให้ได้รับรู้ความยากลำบากของคนที่ยากไร้ด้วยเมื่อเวลาตกเย็นผู้คนจะออกมาจับจ่ายซื้อของตามตลาดที่เปิดขึ้นทั่วทุกพื้นที่ยิ่งในเดือนรอมฎอนนี้จะมีทั้งอาหารคาวหวานแปลกตามาวางขายจำนวนมาก หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีค่ะ